น่ะ เรียกดังๆเรียกแม่ไทยดังๆ
Hello
เรียกดังๆ เห็นไหมน่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายแม่ไทยเห็นไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ปีใหม่มาไหน โอ้ดูน้ำดูน้ำปีใหม่มาดูน้ำ
พี่ใหม่ พี่ใหม่มาอะไรวันนี้น่ะ
ปีใหม่มาอะไรวันนี้น่ะ ฮะ รถไปดูรถไปดูรถ
ไป วันนี้ปีใหม่มาที่อู่ข้าวอู่น้ำค่ะ
รถ
อู่ข้าวอู่น้ำที่ขอนแก่น
ปีใหม่เติมน้ำมันไหม
บรรยากาศ
เอาเมื่อกี้มันรู้แต่พ่อพากี บ่หอดบ่หอดโอ้ยอย่าไปตีนเฮีย
นี่
ไปใกล้ ปีใหม่เห็นไหมนี่เห็นรถบ่นี่ เท่ปะ
รถผู้ใดรถสมัยปูบ่ลูกรถปู
เท่ปะนี่ โอ้ no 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 no
โน โน ปีใหม่มาไหนเนี่ย นอนบ่ซืนบ่
จะพอไปไม่หอดแล้วนี่
บรรยากาศรอบๆนะคะ
แบบ รถเดี๋ยวพ่อพาขี่ รถบัสบัส
นี่
ปาก
มีของเก่าด้วย
ขี่รถบัส เดี๋ยวพ่อพาขี่รถบัส
เส้นทางมาก็เขื่อนอุบลรัตน์นะคะ
ปีใหม่จะไปไหนเอ่ย มาขอพาขี่
จากอุดรแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ หรือถ้ามาจากขอนแก่นก็เลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวซ้าย
ว้า
บรรยากาศรอบๆเราจะมากินอาหารเช้ากันจ้า
คุณน่ะเบิ้งไม่ไทยคุณน่ะ เบิ้งไม่ไทยด้วยคุณเห็นไหม บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายไม่ไทย
บ๊ายบายบ๊ายบายปีใหม่จะไปไหน โอ้ปีใหม่ขึ้นสะพานโค้ง ขนาด อุ้ย มีเรือปั่นด้วยค่ะพี่เพชรจะไปไหนคะ จะไปไหนกันเด็กๆ
เบิ้งแม่เบิ้งแม่บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
กินใจ กินไหมบ้าง
นี่มีซุ้ม ฟางด้วย เฟื่องบ้านเฮา
สวยไหม
ไปกันนะ
เห็นไหมเห็นแม่ไหม มาพี่มันจะตกน้ำมา
บรรยากาศรอบๆค่ะ สวยๆบรรยากาศน่านั่งชิวๆกินข้าวค่ะ
ไป
ใส่
มันจะตก
ไปหน่อย
จะไปไหนกันคราวนี้น่ะ
ไปเล่นเรือนี่มีผู้ชายให้ด้วย
เห็นบ่น้ำทางนี้
มีผู้ชายให้ด้วย
น้ำจะตก ตกน้ำ กินลงไปบนดู
ไปเดินขึ้นเดินขึ้น ปีใหม่ขึ้นได้ไหม
โอ้ยค่อยๆเบิ้งเบิ้ง ค่อยๆขึ้น
ค่อยๆ นี่ บรรยากาศน่ามาถ่ายรูปมากเลยเอาบ๊ายบายก่อนสูงจังเลยปีใหม่อยู่สูงจังเลย
มาบ๊ายบายแม่บ๊ายบายแม่
บ๊ายบาย ไปกลับไปกินข้าวกันค่ะ ไปดูซิว่าอาหารที่นี่จะเป็นยังไงบรรยากาศดีมากแต่ว่าต้องลองดูรสชาติอาหาร จะเป็นยังไง ว้าว วิวมุมสูง สำหรับคนที่อยากถ่ายรูปชิวๆนะคะสวย ถ่ายให้ดู นี่ โอเคเรากลับไปซุ้มของเราไปดูอาหารกันก่อน มีอะไรบ้าง
มันสิตกมันสิตก
โอ้โอข้าวผัด
ไข่มันโดนไอ้นั่นนั่น
นั่นเลย ปลาหมึกทอดกรอบเหรอคะต้มยำ ว้าว
มาข้าวผัดก่อน
ข้าวผัดปีใหม่อยู่ไหนคะเนี่ย
นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
ให้กินพิซซ่า
หาพิซซ่าเดี๋ยวพิซซ่า
โอ้มีสั่งพิซซ่าด้วยเหรอ พี่เพชรสั่งพิซซ่าด้วยเหรอ
ให้มันร้อนมันร้อน
เป็นคนสั่งพิซซ่า
โอ
โอเค้โอเค โอเคมีแต่คนสั่งพิซซ่าเก่งจังเลย
โอ้ถ่ายรูปกัน กุบถีบกุบแดน
มีแต่คนสั่งพิซซ่า โอ้น้ำเชียวน้ำบ่
น้ำอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวผม
ถึงเวลาลองชิมแล้วนะคะ
อยู่ไหน
ป้าอยู่ไหนพี่เฟสน่ะ พี่ขิงบอกอ้าวตอนนี้พี่ใหม่จะพาไปไหนเนี่ย พี่ใหม่จะพาไปไหน พี่ใหม่จะพาไปไหนคะ
พี่ปีใหม่ จะพาไปไหน
พี่ใหม่จะพาไปดูปลาปลาที่ไหนเอ่ย
ปลา อยู่ไหน
ปลาอยู่ข้างล่างนู่น
ปลาไหนพี่เฟส ปลาอยู่ไหน ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ
กีฬาเห็นเล็บบ่ เห็นบ่
Hickory dickory dock, the hen pecked at the clock. The clock struck six, oh Little six. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. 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 Hickory dickory keep us round the clock.
กลับกันค่ะกลับกันค่ะ โอ้ยเฮียหัวหน่อยลูกคอยพี่ใหม่สนุกไหม
สนุกไหม
พี่ใหม่สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกมากไหมลูก
สนุกมากไหม
จะไปไหนต่อออกจากอู่ข้าวอู่น้ำแล้วหนูจะไปไหนต่อเนี่ย
ไปวัดค่ะ
ไปวัดไปวัดกันเย่เราจะไปวัดกันไปวัดกันเนาะปีใหม่เนาะ
ตลับเมตรเอาหรือยังคะ เอาตลับเมตรยังลูก
ปีใหม่เตรียมไม้บรรทัดแล้วค่ะ
มันจะล่มลูกมันจะล่มตามเพิ่นตามเพิ่น
กลับแล้วค่ะอู่ข้าวอู่น้ำ
Hickory dickory dock.